นี่เปลี่ยนแล้วเป็นป่าเป็นชาพันธุ์แล้ว
ป่าเบญจพรรณนะ
อ่ะ
ตลบ ช่วงแรกที่มาเป็นป่าดิบแล้งใช่ไหมครับ
อ่ะเด็กแหลงอะไรเนี่ยเป็นชาพันธุ์
ถ้าหมายถึงว่าพื้นที่ที่ทำการเขตนะครับเป็นดิบแล้งแต่ว่าขับเข้ามาเรื่อยๆมันจะเป็นเบญจพรรณ แล้วก็มีไม้เป็นหลัก
มีไม้ไผ่ไม้ไผ่จะเป็นสังคมพืชกิน
และแน่นอนครับ มีต้นไผ่มันก็ต้องมีไผ่ล้มขวางถนนนะครับไผ่มันเป็นหญ้าชนิดหนึ่งมันไม่ได้แข็งแรงในขนาดนั้น บางทีลมแรงๆหรือว่าช้างมารื้อเนี่ยมันก็ล้มนะครับ และอย่างคณะที่เราที่มาวันนี้ก็มันจะมีคันหน้าสุดใช่ไหมที่มันมี ท่อ พี วี ซี ที่เราจะไปให้ หน่วยที่อยู่ข้างในแล้วมันสูงเกินมันมันก็ต้องเสียเวลาคอยเคลียร์ไผ่คอยเคลียร์อะไรที่มันขวางเส้นทางนะครับ แต่ก็โอเคเลยครับจริงๆเนี่ย ถนนทุ่งใหญ่ช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับดีดีเลยอ่ะเพราะว่า ถ้ามาหน้าฝน จริงๆหน้าฝนเขาก็ปิดไม่ให้เข้านะมันเละกว่านี้เยอะครับ อันนี้คือดีมากเพราะว่าผมจำได้ผมมาธันวาเนี่ยทาง เขตรักษาพันธุ์เนี่ย ให้เจ้าหน้าที่เอารถไถมาเกลี่ยมาแล้วเพราะฉะนั้นร่องลึกๆเนี่ยมันจะไม่มี ก็จะมีเหลือนิดๆหน่อยๆตามที่ที่มัน ชันมากๆหรือว่าส่วนที่มันเป็นแบบมีหินหินลอยหินโผล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดีครับเลิศ แต่อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมยอมรับเลยผมเที่ยวป่าจริงผมไม่ชอบถนนแย่คือ เอาพอแค่ขับสนุกอะแต่ให้แบบต้องลงไปวิ่ง ต้องไปขุดต้องอะไรไป กันดารอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อย happy แต่ว่า ก็ก็ก็มีไปอย่างนั้นบ่อยบ้าง ที่ ก็ไปกับมูลนิธิเนี่ยครับมีหน้าฝนก็ต้องก็ต้องลุยหน่อยเละเละเละเลยแหละครับ
อืม ผู้ว่าก็ได้ มาเยี่ยมราษฎรเนี่ย
อ่ามาเห็นวิถีชีวิตเขาว่าเป็นยังไง
เออมาเห็น แล้วเสร็จแล้วผม
จะได้รู้ว่ามันไม่เหมือนกัน
ผมก็เตรียมชาวบ้านแล้วผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนแล้ว บอกไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ปฏิเสธเลยไม่เอาด้วย ผู้ว่าถอยอ่ะร้อยหกสิบล้านตอนนั้นนะอย่าทุ่มมาให้
ไอ้เลี้ยงวัวเนี่ยนะ
เออ
ก็จะเลี้ยงยังไงเลี้ยงให้เสือกิน
ไม่รู้เลี้ยงเลี้ยง ผมบอกไอ้มันคิดอะไรกันแปลก
ชั่วโมงกว่าครับได้นั่งแลกเปลี่ยนกับหัวหน้าวีรวัฒน์นี่ดีมากเลยได้ความรู้เพียบ แกทำงานในพื้นที่ยาวนานมากๆ
ครับ
จริงๆธรรมชาติมันควบคุมอยู่นะ
อ่าเพราะว่ามันมันก็มี
มันมัน
มีเชื้อไฟแค่ประมาณหนึ่งมันไม่ได้มี
อ่าโดยเฉพาะของทุ่งใหญ่เนี่ยที่ป่าหลายประเภทเนี่ย
ครับ
ความชื้นต่างกันพอมันไปถึงป่าลงติมันหยุดนะฮะเพราะความชื้นมันเข้าไม่ได้
ครับ
ปิดที่ครัวเลย
ถึงหน่วยที่คลองแล้วนะครับ ก็เอาเข้าของลง ตอนนี้เสี้ยวดอกขาวกำลังบานเลย สวยมาก ที่หน่วยเนี่ยเสี้ยวดอกขาวจะเยอะ แต่ว่าในป่าเนี่ยต้นซ่านจะเยอะ ต้นซ่านดอกสีเหลืองนะครับ ก็บรรยากาศครับหน้าแล้ง สวยคนละแบบเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นสีน้ำตาลหน่อย น้ำตาลเหลือง แล้วก็เดินไปไหนก็จะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ อันนี้บ้านที่หัวหน้าเตรียมให้เราพักครับ เป็นบ้านพักนักวิจัย แพทเทิร์นเหมือนกันทุกที่ครับ ในเขตรักษาพันธุ์แต่ที่นี่หรือที่ขาแข้งไม่เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจดูนะครับว่าจะหาต้นไม้ตรงไหนที่พอผูกเปลได้ สรุปก็ต้องใช้เสาบ้านผูกกับต้นไม้นี่แหละครับ เพราะว่าต้นไม้แถวนี้มันอยู่ห่างกันเหลือเกิน ก็ผูกเปลครับ
ขออนุญาตพามาชมนะครับ อันนี้เป็นที่นอนสำหรับคืนนี้ ที่หน่วยที่คลองครับ จริงๆมีบ้านพักให้นะครับ แต่เดี๋ยวไว้ใช้แค่ห้องน้ำพอ ผูกเปนอนสบายกว่า ก็มีเป้ นี่ก็ เครื่องใช้ส่วนตัว ยาสีฟันแปรงสีฟัน อันนี้กล่องข้าวครับ นี่เสื้อผ้า สำหรับ สี่วันสามคืน นี่ก็ ถุงเก็บของก็เก็บพวก ถุงนอน หมอน อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปกางไฟชีทเรียบร้อย ดูดู ปกติก็จะรูดซิปไว้ตลอดนะครับ กันแมลง ข้างในก็ จะมี ถุงนอนครับ ก็ใช้อันนี้ตลอด ขนเป็ดมันเบาดี แล้วก็ถ้า หนาวก็อุ่น ถ้าร้อนก็ไม่ต้องห่ม ข้างล่างมีแผ่นรองนอนด้วย ผมว่ามัน นอนสบายครับ ถ้านอนเปลเลยมัน มันห่อไปหน่อย ห่อคล้ายๆปอเปี๊ยะ นี่ครับเปล สบายๆครับนอนง่ายๆ
ว่า เฮ้ย มันต้องคิดให้ดีว่ะเรื่องอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยเอาไงอะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาสนับสนุน
ครับ
แม้แต่ในกรมป่าไม้เอง แต่ผมก็จะใช้วิธี คือวิธีคิดผมก็คือว่า เมื่อมอบอำนาจให้ผมมาอยู่อย่างเงี้ยผมก็ทำของผมเต็มที่อ่ะ
ครับ
ดังนั้นผมไม่อนุญาตให้เข้าไปในเขต เพราะยังไงเนี่ยเวลาสำรวจเนี่ยเวลาไปไปที่จุดที่จะเป็น ตัว dam exit เนี่ยคือคือตัวสันเขื่อนเนี่ย
ครับ อา
มันต้องผ่านเขตรักษาพันธุ์
อืม
เขาไม่ให้เข้า
เออ
ก็ไม่ให้เอาเขตรักษาพันธุ์ซะ
เออไม่ให้เข้า
ก็ไม่รู้คุณไปหาวิธีของคุณเองแล้วกัน
เออก็ไม่หาเอง
ผมไม่อย่างนั้นตรงนี้ก็เรียบร้อยไม่เหลือป่าละ กลายเป็นเขื่อน เขื่อนน้ำโจร
แล้ว แล้วตรงนี้เนี่ย
เป็นตลาดตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยพอพอหลังจากยกเลิกสัมปทานนี่ผมรีบเลย มันก็ได้ตรงนี้มาด้วยจนจนไปถึงที่สำนักงานเนี่ย
อา ครับ
งานสามแสนไร่
อ๋อ สามแสนไร่เลย
ที่จริงที่จริงเขตเราอยู่ที่มหาราชอ่ะแนวเขต
ครับ
อันนี้มือ อันนี้คือมาผนวกเพิ่มสามแสน
ใช่ใช่
ที่หัวหน้าเล่าให้ฟังตอนนั่งนั่งรถมา
อ่า
แล้วตอนที่มาคนกลางเขาต่อสู้กันเยอะๆปีไหนนะฮะ
คนการเริ่มต่อสู้จริงๆเริ่มตั้งแต่ปีสองหก
สองหก
ถึงปีสามหนึ่ง
อ่าครับ
นะแต่ว่าผมเนี่ยสู้มาก่อนแล้วผมเนี่ยตั้งแต่สองหนึ่งเนี่ยผมเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แต่ทีนี้พอเคลื่อนไหวปั๊บเราเราก็เริ่มคิดยุทธวิธียุทธศาสตร์เราอะ ที่มันมันจะชนะเขาอย่างไรเพราะว่า หน่วยงานทั้งหมดแม้แต่ในกรมป่าไม้เองก็สนับสนุนให้สร้างอะ แต่เราเนี่ยเราเห็นผลกระทบแล้วเราไม่อยากให้เกิด ทีนี้ก็ต้องอาศัยคนในพื้นที่เป็นหลัก คนในพื้นที่เนี่ย ผมทำงาน เขา กว่ากว่าจะได้เขาสี่สิบแปดองค์กรเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาสองปีอะประมาณสองสามปี
ตอนนั้นคือใช้คนเมือง
ใช้คนเมืองล้วนๆเลย
ทั้งหมดเลยเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้คือกระจัดกระจาย
ชาวบ้านแถวนี้ผมผมรู้จุดอ่อนเขา
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ว่าจุดอ่อนของเขาก็คือเขาไม่เหมาะที่จะไปเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนั้นปล่อยปล่อยเขาอยู่ตรงเนี้ยคอยอธิบายคนดีกว่าเวลาคนอยากรู้ข้อมูลแล้วนักข่าวเขาจะรู้จักเขาเยอะ
อ๋อ ไป ไปเคลื่อนไหวเป็นชาวบ้านป่าด้วยมันไกลด้วยอะเนาะ
อ่าก็ไม่สะดวก ผมก็เลยใช้ชนชั้นกลางในเมืองกาญเป็นหลัก
ครับ รู้จักไหมครับ เขื่อนน้ำโจนอยู่ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยชาวบ้านก็ช่วยผมตรงเนี้ย ว่าเขาอธิบายได้ เช่นตัวอย่างอย่างอย่างกลุ่มเมืองกาญเนี่ยเวลามาเนี่ย แค่เอาแค่เขาอธิบายว่าเนี่ยเขาดูแลต้นน้ำมันจะโยงแล้วว่าโอ้มันมันทำให้คนเมืองกาญมีน้ำไงแม่น้ำแม่กลอง
อืมอืม อืม
แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้ผมสามารถ ขยายไปไปถึง ถึงถึงสมุทรสงครามนะฮะผมมีเครือข่ายผมมาเคลื่อนไหวน้ำโจนนะ
อืม ก็คือทำให้คนเขาเห็นคุณค่า
ใช่แล้วเขามั่นใจว่า ถ้าชาวบ้านที่นี่อยู่เนี่ย น้ำก็จะดีต้นน้ำก็จะดีมาก
อืม
คือตอนนั้นมันมันมีกระแสอย่างนี้ด้วยก็คือว่าอ๋อที่ที่ที่บริเวณน้ำท่วมเนี่ย มันป่ามันหมดแล้วพวกชาวบ้านบุกรุกหมดแล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาจะช่วยผมได้แล้ว
อืม
เพราะว่าผมมั่นใจว่า ไม่ว่าสื่อมวลชนก็ดีไม่ว่านักวิชาการหรือคนคนที่สนใจมาเห็นปั๊บเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปสร้างเลย
อืม อืม แล้วตอนที่หัวหน้าวีรวัฒน์เป็นหัวหน้าเขตอะครับ
ซึ่ง
ความอุดมสมบูรณ์มันมากมายขนาดไหนจนทำให้หัวหน้าต้อง เป่าประกาศให้โลกรู้ว่าห้ามสร้างเขื่อน
อ๋อในฐานะที่ผมเรียนทางด้านเรียนวัฒนศาสตร์เนี่ย
คือเข้ามาแล้วมันตื่นตาตื่นใจเลยไหม
ผมเข้ามา ผมเข้ามาเห็นนะผมยัง ยังรู้สึกว่าโอ้มันยิ่งใหญ่มากนะฮะ เช่นตัวอย่างถ้าเราผ่านมาเนี่ยถ้าคน คน สนใจเรื่องป่าเราจะเห็นว่าป่ามันสลับกันตลอดทำไมมันไม่เหมือนเดี๋ยวมันมันมันทึบแล้วเห็นไหม พอจากสำนักงานนี่มันทึบมาตลอด ไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือป่าเต็งแล้ง แล้วพอพับโผล่มามันเริ่มมีไม้ไผ่ มันจะเป็นป่าเบญจวรรณแล้ว แล้วพอพอก่อนถึงตรงนี้นิดหนึ่งมันจะเป็นผืนไม่ใหญ่มาก มันกลายเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าไอ้แถบนิเวศนะฮะ แถบนิเวศก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่ป่ามันสู้กัน ระหว่างสองชนิดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น อ่าบางทีเราเราจะเห็นว่าบางทีมันเขียวบางทีมันมันก็เป็นไม้ไผ่อะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันจะ ป่าที่สมบูรณ์จริงๆมันถึงจะเกิดแบบนั้น
คือมันหลากหลายมาก
ฮะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปข้างในเราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจากนี้ไปเราเราจะไปเห็น ป่าเต็งรังเลยฮะ นะฮะ มันมันจะเปลี่ยนอยู่เงี้ยจนจนเราไปถึงจากแกที่เราจะพักคืนสุดท้ายอะไร รวมรวมแล้วเนี่ยลักษณะป่าที่นี่เนี่ย มันมีอกชนิดนะ ซึ่งอันเนี้ยคนมาเรียนมาโอ้โหมันมีขนาดนี้เลยเหรอ แล้วยิ่งยิ่งไปเห็นทุ่งซึ่งเราจะผ่านพรุ่งนี้ มันไม่น่าเชื่อว่า ไอ้ลักษณะที่เป็นทุ่งหญ้าแบบเนี้ยมันมีด้วยในเมืองไทย นี่คือความยิ่งใหญ่ของมันและคุณสมบัติพวกนี้มัน มันคือคุณสมบัติของมรดกโลกทั้งนั้นแหละฮะที่จะได้คุย